เอกโจ้เสียงเพชรครับผมโอ้โหแฟนคลับเพียบวันนี้รองเท้าดีมากเลย อ่าเรื่องคิวเรื่องคิวถ่ายนะวันนี้โอ้โหวันนี้ นางเอกออยคนก็โอ้โหแฟนคลับเพียบเลยครับตอนนี้ถ่ายกันนะ ดึกดื่นแค่ไหนก็นะเอาใจกัน ให้กำลังใจกันอ๋อ ถ่ายรอๆเนี่ย เมื่อวานแต่งตัวหล่อมากเลยร้องเพลง
สองภาพโจ้มองกล้องสองภาพ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับ
เนี่ยพี่โจ้เป็นไงโหเสียง สุดยอดเลยนะเสียงเนี่ยอยากจะขอเสียงแทน
นะคะ
นะครับผม ถ่ายได้ทุกคนวันนี้ถ่ายได้ทุกคนนี่ สวยขยี้ใจ
สวัสดีครับ
สวยขยี้ใจ
ขยี้ใจ
ติดตามน้องออยตรีชฎานะครับผมเนี่ย ตามเฟซเพจนะชื่อออย ออยเองค่ะออยเองออยเองนะ Official นะครับผม นะครับ ไม่ได้ที่เดียวนะเล่นหลายคณะเหลือเกินนะครับผม ตามติดตามมาได้
เก้าวันเก้าคืนเนี่ยสิบวันครับผม
เยอะแยะเลย ลองไฟดูดนะครับผม ไฟดูดไฟดูดไฟดูด โอป้าครับผมเอกปริญญาครับผมเนี่ยสุดหล่อเลยผมเนี่ยเอาเว้ย <laughs> ตัวตี อ่าเนี่ยสวยสวยสวย action นี่สวย อ่า เดี๋ยวหน้าไปหน้าอ่าหน้าเป็นสิวเลย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวต้องทำเสื้อนะ
ใกล้ๆเขาน่ารักมาก
เอ้ยเสื้อเราตังค์ไม่พอเว้ยไปกดเงินไม่ได้เลย โอ้โหตรงนี้กำลังนะของนี้ของ นุนะฮะนุกฤษดานะครับผมนี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ ยาวเหมือนกันนะครับผม ยาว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 เหมือนกันนะครับผมนะฮะแฟนคลับยาวเหมือนกัน อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อแต่ว่าเงินไม่พอ อ่า ดูตรงนี้ด้วยตรงนี้นี้ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน ถ่ายได้ตลอด สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็แน่นนะครับผมทางนี้ก็แน่นนะ